สวัสดีครับ ผมชื่อนายเลิกคงสมใจนะครับ เป็นครูฝายของปฏิรูปที่ดินจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็วันนี้ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือในในโครงการสร้างฝายชะลอน้ำให้กับปฏิรูปที่ดินจังหวัดลพบุรีนะครับ ลักษณะของการเราดูการสร้างฝายนะครับ เราก็ดูความกว้างของลำคลองก่อนครับลำคลองเนี่ยความกว้างสุดก็คือ ห้า เมตรที่ที่เราจะสร้าง แต่ที่เราสร้างเนี่ยก็คือ จะไม้เนี่ยจะมีสเปคยาวที่ หก เมตร เพราะเราจะต้องเข้า ฝังเข้าไปในชายหลิ่งเนี่ยด้านละ ห้าสิบ เซนเพื่อเขาเรียกว่าหูช้างนะครับ เพื่อความแข็งแรงของฝายนะครับ ด้านบนแล้วก็หลังจากที่เราเช็คเสร็จแล้วเนี่ยการตั้งฝายเนี่ยครับเราจะต้องตั้งแนวตั้งฉากกับ แนวแนวคลองครับ เพื่อน้ำที่จะมาปะทะให้ตรงกับ เก้าสิบ องศา ให้ปะทะได้เต็มหน้าครับครับผมส่วนส่วนในการสร้างฝายก็คือความกว้างของฝาย ในช่องแรกเนี่ยก็คือความกว้างอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ ครับผมความสูงเนี่ยจะต้องไม่สูงกว่าหลิ่งนะครับ ให้ต่ำกว่าตลิ่งนิดนึงเพราะว่าเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยล้นไป ไร่นาของเกษตรกรครับผม แล้วก็ลำดับที่สองที่ชั้นที่สองที่รองลงมาเนี่ยก็คือห่างระยะห่างเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ เซนครับผมและระยะห่างชั้นที่สามเนี่ยก็ระยะห่างของช่องเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ เซนเช่นเดียวกันครับผมแต่จะลดหลั่นกันมาทีละ ยี่สิบห้า เซน ยี่สิบห้า เซน ยี่สิบห้า เซนนะครับสาม สามชั้นนะครับ ครับผมแล้วก็การตัดไม้ก็ตัดไปตามวัดตามระยะความสูงของลำคลองของเรา ซึ่งจะมีหน้าฝายอยู่ที่ความกว้างอยู่ที่ สอง เมตร เราก็จะสร้างฝายเป็นลักษณะรูปร่างเป็นอย่างด้านหลังนะครับ ตามแบบที่สปก.ให้มานะครับผม พอทำโครงสร้างเสร็จแล้วเราก็จะใส่ปูนผสมทรายแล้วก็มิกกันให้เข้ากัน โดยอัตราส่วนก็คือปูนหนึ่งลูกผสมทรายแล้วให้มีความเข้ม แล้วตักประมาณสามพวกเข้าหนึ่งถุงปุ๋ย ในปูนหนึ่งลูกเราจะใช้อยู่ประมาณทั้งหมด สิบสี่ ลูกถุงปุ๋ย ครับผมก็พอมิกเสร็จแล้วก็เอามาใส่ช่องของฝายชะลอน้ำนะครับ ก็เรียงให้เป็นลักษณะของวางปากแล้วก็ทับทรายเอาเอากระสอบทับปาก ทับปากทับปากทั้งหมดครับเรียงเป็นลักษณะของเกล็ดปลาครับผมเพื่อให้มีความสนิทไม่ให้น้ำลอดได้นะครับผม พอถึงชั้นบนเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีไม้ทับหลังอีกครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้กระสอบเนี่ยดิ้นหลุดออกจาก ดึกออกจากช่องเวลาน้ำมานะครับผมครับผมก็ประมาณนี้ครับจากที่ผมทำฝายชะลอน้ำมาสองปีนะครับปัจจุบันเข้าปีที่สองในเขต พื้นที่ของผมเนี่ยก็ยังอยู่ยังอยู่ได้ครับผมแต่มีการผุพังของไม้บ้างเพราะว่าในพื้นที่ก็จะมีพอถึงหน้าแล้งเนี่ยน้ำไม่มีแล้วเนี่ยปลวกก็จะเข้ามากินไม้เราแต่ปูนยังคงรักษาสภาพเหมือนเดิมอยู่ครับพอโครงสร้างหมดแล้วปูนอยู่ด้านบนแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีการพัดหลุดไปได้ครับผมแต่ที่ที่เห็นก็คือประมาณสองปีได้ครับ ข้อดีเนี่ยก็คือที่ที่ลงมาในชุมชนเนี่ยก็คือเราได้ความชุ่มชื้นให้กับชุมในเขตลำคลองของเราแล้วก็สามารถจะเป็นแหล่งอาหารให้กับชุมชนเราได้ครับผมแต่ในและน้ำเนี่ยเราไว้ใช้ในภาคการเกษตรได้ในช่วงในช่วงฤดูฝนนะครับเรามาใช้ ฉีดยาแล้วก็ถ้าเกิดน้ำฝนติดฝนมันทิ้งช่วงเราสามารถจะดูดน้ำเนี่ยเข้าไปลดพืชผลทางเกษตรเราได้ครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่มาสร้างฝายให้กับในชุมชนเราเนี่ยมันก็เป็นการสร้างแรงรายได้ให้กับชุมชนเราด้วยเพราะว่าก็จะมีเรื่องค่าแรงเพื่อกระจายรายได้ให้กับชุมชนเราครับผม